4 ปัญหาติดแอร์บริเวณโครงสร้างหลังคาบ้านมีอะไรบ้างไปดูกัน 1. ความชื้นและน้ำรั่วซึม การติดตั้งแอร์ในห้องใต้หลังคา อาจทำให้เกิดความชื้นสะสม ซึ่งความชื้นที่สะสม อาจนำไปสู่การเกิดสนิม หรือการเสื่อมสภาพของวัสดุก่อสร้างอื่นๆได้ 2. การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ ซึ่งอาจทำให้โครงสร้างหลังคาที่อยู่ใกล้ หรือเชื่อมต่อกับพื้นที่เย็น เกิดการขยายตัว หรือหดตัว อาจส่งผลต่อความสมดุล และความแข็งแรงของโครงสร้างในระยะยาว 3. ปัญหาเกี่ยวกับการระบายน้ำและความชื้น หากเกิดน้ำหยดหรือรั่วซึม อาจทำให้มีน้ำสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดความเสียหายตามมา 4. การรับน้ำหนักและการติดตั้ง อาจเพิ่มภาระน้ำหนักและความเสี่ยงต่อโครงสร้าง เช่น การเจาะผนังเพื่อวางท่อและอุปกรณ์ ทุกคนเคยเจอปัญหาจากการติดแอร์กันบ้างไหมคะ ปัญหาอะไรบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อย